นะฮะ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ ยังมาเหมือนเดิมนะครับหวังว่าจะได้เจอทุกคนที่น่ารักแบบนี้อีก จะมาให้เจอไหม แน่ใจนะ โอเค นะฮะก็ เขาบอกให้ผมพูดความในใจครับ ผมไม่อยากเขียนไง ผมเป็นคนลายมือไม่สวย เนี่ยแหละความในใจของผม นะฮะเขาบอกให้ผมเขียนบอกว่า ให้บอกความในใจกับแฟนคลับ ดีนะขอไฟหน่อยได้ไหมครับ นะฮะก็ ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับอันนี้ความในใจของจริงนะ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ตามผมไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ นะครับก็ ดีใจมากอันนี้พูดจริงๆนะครับดีใจมากๆที่ ยังมีทุกคนอยู่แบบนี้เนาะ มันเป็นอะไรที่โคตรดีใจอ่ะสำหรับผมอ่ะ ตั้งแต่ปีที่แล้ว มีคนมาเนี่ยคือผมมองตรงว่า ผมก็คิดแค่ว่าแบบ เขาคง มาชอบเราเหมือนกับว่าที่เขาชอบศิลปินคนอื่นแหละ ที่แบบว่า ปีนี้มาเดี๋ยวปีใหม่มาเดี๋ยวเขาก็ไปหาคนใหม่เงี้ย อันนี้ผมพูดจริงๆนะ เพราะผมรู้สึกว่ามัน ตอนแรกรู้สึกว่าทุกคนคงเป็นแฟนคลับรายการเหมือนที่ผมเคยเป็นแหละที่แบบเฮ้ยชอบดูเดอะสตาร์ดูแล้วสนุกอะไรเงี้ยไม่ได้คิดว่าจะมา ไม่ได้คิดว่าจะมาแบบทำงานหรือทำอะไรด้วยใจให้ขนาดนี้ฮะ ดีใจมาก เมื่อวานก็มา แล้วก็เห็นแบบคนที่เขาอยู่เบื้องหลังอะที่เขาแบบ ยอมเหนื่อยให้ ซึ่งแบบเขาไม่ได้อะไรตอบแทนด้วยซ้ำแบบ เขาไม่ได้แค่มาร้องเพลงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ไม่รู้ว่าจะตอบแทนด้วยอะไรตลอดเวลาที่ผ่านมาเงี้ย มันมีค่ามากนะครับ มันจะมีอาจมีบางช่วงที่ ผมไม่ได้ใส่ใจหรือว่าอะไรเงี้ยอันนี้ก็พูดตรงๆเนาะ อาจจะแบบ ทำอะไร ส่วนตัวเยอะ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่แบบทำให้ทุกคนรู้สึกว่า ผมไม่รักทุกคนนะครับแต่ว่า ผมรักทุกคนมากนะครับแล้วก็ ขอบคุณตลอดเวลาเลย ดีใจมากที่แบบบางทีผมอาจจะทำตัวไม่ดีอย่างเงี้ย ก็เหมือนจะทิ้งผม <laughs> แล้ว ก็ไม่ทิ้งเนาะ ก็ยังมาให้เห็นอยู่ตลอด อาจจะไม่ได้พูดอย่างนี้ ตามงานต่างๆแน่นอนเนี้ยแบบไหนๆปีนึงมีครั้งหนึ่งก็ขอพูดหน่อยที่แบบ ความรู้สึกในใจจริงๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่บ้านด้วย ที่แบบ ผมรู้ตัวว่าผมเป็นเด็กไม่ได้เป็นเด็กดีเลยอะ ไม่ได้เป็นเด็กดีเลยจริงๆอะ แต่ว่าก็อดทนกับผมเนี้ยเลี้ยงผมมา ป้าหนึ่งคงเหนื่อยกับผมบ่อยอะ หรือว่าย่ากับกงที่ทำให้หนักใจ ทุกเรื่องครับ แต่ผม ก็จะไม่สัญญาว่าผมจะดีขึ้น เพราะผมไม่รู้ผมทำได้หรือเปล่า แต่ว่า ก็จะทำทุกวันให้ทุกคนมีความสุขมากที่สุดนะครับ หวังว่าจะได้เห็นภาพแบบนี้อีก หวังว่าจะได้เจอทุกคนอีก ครับ ไม่มีอะไรแล้วครับ